สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะหรือว่าอาจารย์จงเฮงของเฮาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่16พฤษภาคม2567ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเป็นตาย้านค่ะท่านผู้ชมฝันจังไดคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าอยู่เรือนเอื้อยเนาะเอื้อยเพิ่นก็ฮอดแต่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่2พฤษภานี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่านั่งเล่นกับพวกลูกพวกหลานหันเพิ่นโดดย่างมาจักเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นก็บอกว่า เบิ่งเอาเรือนเอาซานเด้อเอื้อยสิได้ไปแล้วบาดเอื้อยบ่ได้อยู่นำเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เบิ่งเอาเรือนเอาซานเอื้อยนี่ล่ะอิหยังก็อยู่เรือนเอื้อยนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ให้เบิ่งเอา จั่งว่าเพิ่นบอกให้เบิ่งเอาเรือนนี่ ก็คิดเห็นแต่บ้านเลขที่เพิ่นแหล้ว
โอ
อืม้
เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาอยู่เรือนเพิ่นเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นย่างมา บาดเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังหลายได้เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาอยู่บ้านนั่นเบิ่งเอาบ้านเอาเรือนเอาซานให้เอื้อยแหน่เอื้อยสิไปแล้วบ่มีผู้ใดเบิ่งดูแลเบิ่งเอื้อยให้เบิ่งให้ดีเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิทันไปโลนไปนานได้พวก FC เพิ่นฟังเนาะสิเว้าให้เพิ่นฟังเนาะ
ครับ
ไปเมื่อวันที่2นี่
ครับ
วันที่2ว่าหันนี่แม่นบ่คะ
แม่นเพียงที่2
อืม
อืม
พฤษภาก็ตักบาตรแล้วมื้อนี้
โอ้ค่ะค่ะทั้งช่องสาวหนิงพารวยทั้งคุณ
ครับ
channel เนาะค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับแม่จงนำเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เป็นจังไดคะคุณแม่บัดนี้
เพิ่นก็บ่ได้เว้ายาวเพิ่นก็มีแต่ว่าฝากดูแลเบิ่งเรือนเบิ่งซานให้เพิ่นแหน่เอื้อยสิไปบาดบ่มีเรือนบ่มีผู้ใดอยู่นี่เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
ก็เรือนเพิ่นก็บ่มีอีหลีเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
ครับ
ลูกผัวเขาก็เป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้วเหลือแต่เราอยู่เรือน
อืม
ครับ
อืม
เราก็เลยมาเก็บมาป่วยแล้วก็ได้ไปนี่จากใหม่ๆหมาดๆนี่
อืมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็คือ
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาว
ครับ
แม่น
แม่แต่แม่นบ่คะ
แม่
อืม
เตคำพันธ์บัวทองนี่ล่ะ
โอ้ค่ะแม่แต่เนาะค่ะก็
แม่น
ขอแสดงความเสียใจกับแม่จงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าแม่แต่นี่ช่องสาวหนิงพารวยท่องพูน channel นี่ก็เคยมาติดตามเพิ่นเนาะค่ะเคยมาติดตามฝันนำเพิ่นค่ะ
แม่นเพิ่นก็บอกอัน FC หลายครั้งหลายหนแล้ว
อืมค่ะ
เพิ่นก็จึงมาเก็บมาป่วยมาได้ล้ม หนี
อืมค่ะ
จากวันที่2พฤษภานี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ก็บ่มีหยังดอกก็คิดเห็นแต่บ้านเลขที่เพิ่นเนาะเพิ่นว่าให้
อืม
ฝากฝังดูแลเรือนให้เอื้อยนี่เด้อ
ค่ะ
เอื้อยบ่ได้อยู่แล้วเอื้อยถึงเวลาสิได้ไปหนีจากแล้ว
ค่ะแล้วบ้านเลขที่ของแม่แต่ตัวไหนนอ
แม่น414บ่หรืออิหยังน้อบัดซะมาจำบ่ได้เด้อน้อ ก็พอคร่าวๆรู้อยู่บ่น้อ
ถ้าจำบ่ผิดเนาะบ่าวทองพูนเพราะว่าสาวหนิงเคยมาเอาค่ะถ้าจำบ่ผิดนี่คือ
คือว่าเคยมาเอาแม่นบ่
คิดว่ามั่นใจเนาะค่ะ141เป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นค่ะ
แม่นแม่นแม่นเออ141แม่นล่ะแม่นแม่น
ค่ะ
คือว่าความตกใจมันก็สิจำบ่ค่อยแม่นปานใดเอื้อยฮอดแต่ไปนี่จากน้อ
ครับ
ค่ะ
เออแม่นล่ะ141
141
141เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่
แม่น
อายุของแม่แตอายุจักปีคะแม่จง
67
67ปีเนาะค่ะเป็นอายุของแม่แตที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนาะค่ะ
แม่น
ครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ฝันหลายดอกฝันเห็นเพิ่นแวบๆเพิ่นก็ไป
นั่น
ครับ
อืมค่ะ
เพิ่นน่าสิมาบอกเนาะครับเนาะว่าสั่ง
ค่ะ
แม่นมาฝากมาลาว่าเพิ่นสิได้ไปแล้วเพิ่นว่า
ลามาฝากมาฝังครับ
ค่ะ
เพิ่นน่าจะ
แต่เก่านี่ แม่แต่เพิ่นก็เป็นผู้ที่มักเลขผู้หนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าช่องสาวหนิงกับช่องทองพูนนี่ก็ได้มาตามฝันนำเพิ่นเพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ
แม่นแม่น
ครับ
คันผู้ใดเคยเบิ่งช่องสาวหนิงอาจสิรู้แม่ใหญ่แตอยู่
ครับ
ค่ะ อืมแต่ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิไปไวปานนี้เนาะ
แม่น
ครับ
อืมค่ะ
ตอนมาหาเพิ่นเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะครับเนาะ
เจ็บป่วยบ่ทันได้โดนดอก
ค่ะ
ครับ
ก็ไป
อืมค่ะโอ๊ยเนาะ
ครับก็ขอแสดงความเสียใจเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ถึงเวลาของไผของมันเนาะก็บ่มี
กับคุณแม่ที่เพิ่น ครับ
ค่ะ
อยู่บ่ได้ก็ได้ไปเท่านั้นล่ะ
ครับ คนเฮาทุกคนเนาะครับคุณแม่เนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
เห็นอยู่กับว่าผู้ใดสิ
เออบาง10 กว่ามื้อก็แม่นน้องสาวได้บาดนี้มีแต่ผู้ไปหนีจากจั่งว่า
ไปก่อนไปหลังครับ อืมครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นน้องสาวแม่นบ่คะ
แม่นเป็นน้องสาวไปวันที่18 เมษา
อืม
อืมที่ว่ามาเข้าฝัน
น้องสาวนั่น แม่น
อืมค่ะและรอบนี้เป็นพี่สาวเนาะ
เป็นพี่สาวมาสั่งให้ดูแลเรือนให้เบิ่งเรือนให้แห
อืม
ครับ
น่
ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่น อันนี้คันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดบ้านเลขที่นี่ล่ะ 141
ค่ะ
ครับ
141กับอายุเนาะ
กับอายุเพิ่นเท่านั้นล่ะ
ค่ะอายุก็คือ67ปีตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะคุณแม่ค่ะ
67 ปี แม่น ก็ไปวันที่2นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จงค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2567นี่ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะแม่จงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังดอกมีเท่านี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นบอกให้ดูแลเบิ่งบ้านเบิ่งหยังให้เพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นห่วงบ้านเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งแต่ว่าให้เบิ่งให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
อืมครับ
คันถ้าเพิ่นบอกจั่งซี้ก็คิดเห็นแต่บ้านเลขที่แหล้วว่าเบิ่งบ้านให้แหน่เด้อแม่นบ่
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จักสิแม่นบ่แม่นคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดนำ
ครับ
ค่ะ
เออ141
ค่ะ แล้วเลขวิ่งในงวดนี้ล่ะคะแม่จงให้ตัวใดนอ
วิ่ง4
วิ่ง 4
วิ่งสี่ครับรอบนี้
4กับ7รอง7
4กับ7เนาะค่ะแต่ว่าตัวรองคือ7เนาะ
เออ แม่นเด่น4รอง7
ครับ
ค่ะ
ตาม
ครับ
วิ่งนี่
ค่ะ
แต่ว่าคันสิเอาเลขคำนวณนั่นหรืออันอิหยังก็นี่ล่ะมี4มี7นี่ล่ะ
ค่ะก็ มี4 มี7เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขมักส่วนโตแม่จงนี่ก็สิเอาหรือบ่เอาก็แล้วแต่เนาะอัน789
789
789เป็นเลขมากเนาะค่ะ
แม่นเลขมักส่วนตัว
ค่ะ เลขมากส่วนโตค่ะ
ครับ
ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีครับ
ค่ะก็ให้แม่จงเพิ่นไปพักเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยกับการกับงานมาหลายมื้อหลายคืนเนาะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะที่บ่แพงตัวเลขขอบคุณค่ะ
ครับ เพิ่งแล้วการแล้วงานครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่จงครับ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2567นี่ค่ะแม่จงเพิ่นฝัน สั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันบ่ยาวฝันเห็นผี พี่สาวเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปวังวันที่2ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าให้เบิงเฮือนเบิงซ่านให้ในเด้อว่าซั่น มาฝากเฮือนฝากซ่านไว้นำว่าซั่นให้เบิงให้แง่งให้แน่ว่าซั่นเอื้อยสิไปแล้วว่าซั่นบ่มีคนเบิงเฮือนให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ แล้วแม่จงเพิ่นก็ตื่นค่ะ ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ141141เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่ของพี่สาวเพิ่นเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปเนาะค่ะบ้านเลขที่141ค่ะ ค่ะส่วนอายุของพี่สาวที่เสียชีวิตไปเนาะค่ะก็คืออายุ67ปีค่ะตอนเสียชีวิตเนาะค่ะอายุ67ปีค่ะ ส่วน789 789นี่เป็นเลขมากของแม่จงค่ะแม่จงเพิ่นว่าเลขมากของเพิ่นในงวดนี้ก็คือ789ค่ะ เลขวิ่งที่แม่จงปล่อยในงวดนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าให้วิ่ง4เพิ่นว่าค่ะให้เน้น4ล่อง7เนาะค่ะเน้น4ล่อง7เพิ่นว่าเป็นเลขวิ่งในงวดนี้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงในงวดวันที่16พฤษภาคม2567นี่ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ